นะครับ วันที่ 24 นะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ ฝึกซ้อม จากที่ เราเคย พาเด็กไปเล่นมานะครับ คือการแตะบอลแรกหนี คู่ต่อสู้นะครับ อันนี้เราก็มีแผนการฝึกซ้อมนะครับ ก็คือการวาง marker ไว้นะครับ3 marker นะครับ แล้วก็ให้เด็กยืนอยู่ช่องแรกนะครับ แตะบอลให้ไปอยู่ช่องที่2ให้ได้นะครับ ถ้าแตะได้จะประสบความสำเร็จ ก็คือการแตะหนีคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ให้แตะ บอลอยู่ใน เท้านะครับ เอายก2ยก2 25ยก2 25แตะให้มันได้แตะให้มันได้ แตะให้มันได้ ถ้าแตะไม่ได้แสดงว่าไม่ประสบความสำเร็จ แตะออกแตะออกแตะออกให้ได้แตะออกให้ได้อย่าติดเท้าอย่าติดเท้า นี่คือ marker ที่เราวางไว้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ต้องให้เด็ก ทำให้ได้นะครับ